ขอเดชะพาชาเป็นคนเก้าเก้ากระหม่อมเห็นแกแล้วเก้ากระหม่อมอดไม่ไหวแล้วเป็นยังไง
เจ้าสิปราบแพ้
ไม่หมดฉันที่ทูลลาหรอ
เจ้าสิปราบไปไหน ผู้ใดจะเป็นคิวต่อไปที่สิปราบพญาแขมีพอ
ไปสนใจ ทั้งสองคนน่ะ ร่วมไปซอยกันปราบแขกดีกว่าไป
คือมาละไม่นุ่ม
แขตัวใหญ่กว่านั้นมึงไม่ยันแขข้าพ้องไปที
ขนาดย่านไอ้กระถาอยู่มึงนี่ก็ได้แล้วข้ามเหมือนน่ะ สิลงไปปราบแขกผู้เดียวก็ได้
ไปรถมึงสมยานตายนะ
ยังมีพอหนุ่มใจกล้าอยู่ดีไหมนุ่ม
ป้านบ่คิดบ่ฝันเด้อระวังโตเด้อผู้บ่าว
โอ้มีแต่สองคนเหมือนนะแม่นุ่ม
โอ้ยนี่แน่สิปราบแขกอุ้ย
เอาเผาๆนี่มาอวดอวดเขาดีแต่เนาะ
จ้า
เอ้ากูก็อยากได้เงินคือกันเนาะ
คำเหมือนยอยืนนิ้ว ตั้งท่าขมาขอ ขออย่ามีป่าปังบาปเวรนำต้อง เยี่ยมทั้งสองขอส้นบารมีอย่าลงโทษผมหากยังเคารพล้นผู้เป็นเจ้ายานวัง บ่แม่นผู้ขา ตั้งเบียดเบียนอิจฉา เพียงแต่ราชาตาสั่งคำนำใส
กลับบ้านเลย
ย้อนว่าใจลาจา อ่อนปานมีไฟ มา